ได้ไหมครับกรุณา
ฟัง
เชิญเอง
จบจบ
ไม่มีพี่ชายผมแย่เลยฮะจะปวกจะลบ
จบ ก็ตามใจ
เยี่ยมเอ้า หากมีเวลาขอให้ลบวันได้ ช่วยฟังความในใจ สักนิดหนึ่ง หลับตาลงให้แต่ใบหน้าเธอที่เช้าก็มักจะเจอก็คิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็รอออกไปเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมนะฮะไม่ต้องอายครับ ผมอยากให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดนะครับผมนะฮะ จะมีสักกี่ครั้งที่มันยากจนล้นใจอย่างนี้ก็พอคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว
ที่ไม่ว่า
เอายกลงไปเอาลงไปเอายกลงไปเอาลงไปเอายกลงไปเอาลงไปเอายกลงไปมา นอนแล้วน้อง
ไม่ต้องกลับคืนมา
ไม่ต้องกลับ ว่าจะไปไม่ลาดีหน้า
หน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่มาความหลังนั่งน้ำตาลงแต่กลับมา
มาแล้วพี่ชายมา คงเจอด้วยก็ทิ้งไป เจ้าถึงมันน่าเศร้าอะไร นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันที่จะได้ไปเป็นคุณนายกี่วันจะน่าสงสารเสียทีนี้ก็เลยโอ้ยทำเป็นเศร้า ให้เราเอาใจน้ำตาที่ไรให้ก็รู้ดี ไปรักข้างหน้าดีกว่าคนสวย
หาคนร่ำรวยอาจจะมี
โอ้ร่ำรวยอาจมี ทีนี้ไม่มีความหมายคืออยู่ไปเป็นของดีเข้าใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ก็ให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า เพลงต่อไปนี้นะครับหวังว่าคงจำได้นะครับผมนะ ย้อนไปในสมัยอดีตนะครับวัยรุ่นหน่อยแล้วกันนะมา ไม่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจัง เธอเลยทำให้ฉันต้องผิดหวังอกฉันแทบพังใครมาเปลี่ยนใจเธอแต่ต้องเจอกันอยู่ทุกวัน สักคำก็ไม่ยอมจากไป ดวงใจของฉันแตกสลายคงยิ้มสบายคงจะพบใคร หัวใจ มันคงเอาแล้วใคร
ซื่อตรง
คิดไปโอ้ย คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริง เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใยรักแท้และแน่จริงความโกรธจริงความคิดจะเปลี่ยนใจคนที่ไม่ชอบใครชอบเธอไม่ชอบได้แต่ฉัน เอามา คนเดียว หัวใจ ไม่ซื่อตรง แล้วใครละกันว่าเอ้าต้องคิดไปกลุ่มยิ่งกังวล คนอื่นคนจะไม่ชอบเธอจริงเอาเชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใยรักแท้และแน่จริง ชื่อว่าชื่อว่าชื่อว่า
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ
เอาว่า ชื่อว่าชื่อว่า
อย่าเพิ่งกลับ
ชื่อว่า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 โอ้โห ใครคอยเธอรำพันเอาฉันรักเธอเอาสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียมเอาเปรียบรักเราเล่นเป็นไหวไหมครับว่าเอาอีกสองใจก็เป็นผมไม่ไหวครับว่า เอาใครรักเธอบ้างฉันนั้นเองอยู่ใกล้เธอมีความรักเธอนั้นเป็นแค่ที่สะดุดเราเป็นอะไรเอาเราตามที่สุดใจ เราสนุกสนานในกับความฝันที่เป็นความจริงเอาเธอได้คือยอดยิ่งยาวไป เอา ชูอัพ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 โอ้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 ชูอัพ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 โอ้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  โอ้โอ้ แต่ก่อนแต่ละเอาไปเอาตังในกันเราก็ไปดูอยู่เสียงชื่อเอาพี่ผู้เราอยู่เสียงชื่อเอาพี่ผู้เราอยู่วันนี้บอกอยู่วันนี้น้องซึ้งใจถูกเลือกไว้โพลักสีดำเลือกตัวสีดำเส้นแต่ชายดำทุกวันมันได้ชายมาไม่น่าวักวังจะมองดูไหนก็ไม่เหมือนกับใครที่ถูกเข้ามาพันแต่ว่าฉันไม่คันสายตาว่าสิงคโปร์ตัวรักกันมาสิงคโปร์
เร็วจงเจริญ
โอ้ปากกับน้ำใสโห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  กับน้ำสายโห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 โอ้ปากกับน้ำสายโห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  กับน้ำสายโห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 
โอ้
เฮ้ยโอ้ sexy lady โอ้
โอ้
โหโหโหโอ้ปากกับน้ำสายเฮ้
เอาขอเสียงปรบมือให้กับหมีภูหน่อ
sexy lady
ย เอ้า
แล้วจิตตาซาลปุกีกันว่าคุณเต้า
ใครเต้นขอให้เป็นวัยรุ่น
สิงคโปร์ตัวรักกันมาสิงคโปร์
เร็วอย่างเงี้ย พวกมา เร็ว
เอาเรียงครับ
เอาเร็ว
โอ้ปากกับน้ำใจโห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  กับน้ำใจโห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 โอ้ปากกับน้ำใจโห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 
โอ้เร็วเร็ว
กับน้ สายโฮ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  เว
ไม่เอาไม่เต้น
sexy lady โฮ มา เว
ดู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 
sexy lady
นี่ไม่เต้นนะเนี่ย ขอบคุณครับ
นั่นเป็นตาสาวลอุดอีกันจบเอานาเลเว
พี่โค้งน้อง
ซาลาซิตาโอ
เอา
คือโต
เร็ว
เทวาอุโตเอาสิงคโปร์
เอา ทุกคนชุดสีกากีลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนสีกากีทุกคนลุกขึ้นยืนครับลุกขึ้นยืนเลยเร็ว
เอาโจเอาสีกากีครับสีกากีครับ
เร็วเพลงเดียวเพลงเดียว
สีกากีครับ มาเพลงเดียวครับ
เอาเร็วใครลุกขึ้นยืนขอให้หน้าที่การงานใหญ่โต เร็วเร็วรอบหนึ่ง
ลุกครับพี่ลุกครับลุกครับ
รอบหนึ่งประชาชนพี่น้องทุกท่านปรบมือหน่อย อ่ะลุกเลยลุกเลยสีกากีลุกเลยฮะพี่ครับ
นาทีมีครั้งนะครับผมนะฮะ
เพลงเดียวเพลงเดียวให้พี่น้องประชาชนได้เห็นกันหน่อย
มีมือถือไหมครับถ่ายคลิปเอาไว้นะครับไปลง YouTube นะฮะ
เร็วลุกเลยลุกเลยเพลงเดียวเพลงเดียว
ราชบุรี ก็มีเพลงเหมือนกันครับ
อ่ะรบกวนฮะลุกเลยฮะเพลงเดียวครับ
ลุกครับลุกครับพี่ฮะ
อ่ะเร็วครับเอาเหมาะให้กับหน้าตาพี่เขานะ
โอ้โหโอ้โหโอ้ลุกครับลุกครับโอ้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 เอาหรือยังฮะ
อ่ะ โยกธรรมดาโยกเลยขึ้นมาโยกธรรมดา
พี่สาวพี่สาวครับพี่สาวยังไม่ลุกเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวดูตัวอย่าง
โอ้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 ปากกำน้ำจ่ายโอ้
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาฮะ เพลงเดียวเพลงเดียวเพลงเดียวฮะ
โอ้โอ้โอ้ กำน้ำสายโอ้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 
เพลงเดียวเพลงเดียวอ่ะลุกเร็วเร็วเร็ว
กำน้ำสายโอ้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 
อ่ะ ธรรมดาได้โยกโยกธรรมดาอ่ะลุก
나는 매월 사나스다워 그런다
เออ เอา
개마을로
อ่ะเดี๋ยวพวงมาอยู่คนนู้น
매월 사스다워 그런다 마을로.
เร็วลุกเร็วลุกเพลงเดียวเพลงเดียวเพลงเดียวครับ
เอาเลยยังครับ เอาทั้งโต๊ะพี่เอาทั้งโต๊ะเลยครับเอาทั้งโต๊ะ
ทางโต๊ะพี่โต๊ะนู้นเขาลุกแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับเขารอนานนะครับผมนะ
อย่ายอม
อย่ายอมพี่อย่ายอม
เอ้าสาธารณสุขปะทะกับศึกษา
โอ้
เอาสิเอาเร็ว
พี่ขายหน้านะพี่ไม่ลุกยอมไม่ได้พี่เขาลุกกันแล้ว3 คนนะครับ3 คน 3 คนอีกคนนึงครับอีกคนนึงให้เท่ากัน
เอาเร็ว พร้อมแล้ว อีกคนหนึ่งถ้าไม่งั้นศึกษาแพ้
ไม่ได้พี่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ อย่าให้น้อยหน้าพี่ให้น้อยหน้า
เอาเร็ว พร้อม
เอานาเลเมเวซาลสุดา
เร็ว
คือโด
เร็ว
เทมาอุโด
เร็ว
นาเลเม
เร็ว
เวซาลสุดา
เร็ว
คือโด เทมาอุโด สิงมาตัวเรกมาชิกบุก
เอ ว พร้อม
โอบากำน้ำสายโอ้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  กำน้ำสายโอ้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 โอบากำน้ำสายโอ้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 โอบากำน้ำสายโอ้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 
โอ้
ยาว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 
ยาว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 
ยาวยาว
เร็ว
ยา
เร็ว เด้อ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 
ยาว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 
เฮ้ยยอมแพ้เหรอ
ยาว
อย่ายอม เร็ว
แล้วฮาดีแม่เด้อแม่แจ้สีหาวกันซ้อน
เออ
คืออันนั้นคือ
หมอลำแล้วแล้ว
เด้อดัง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 เด้อ
เอ้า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 
โอ้เฮ้ โอ้ sexy lady โอ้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  โอ้ sexy lady โอ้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 
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายพี่ชุติมาไม่ต้องอาย
sexy lady
ขอบคุณมากเอาขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆหน่อยครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ขอบคุณครับ เออ
ขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานครับคือพี่ใจดีคือน้องอย่าจิ้มหนึ่งน้ำตาจิ้มหนึ่งได้จ้ากินหนึ่งยอดเจีย
เร็ว
เราโซนเฮ้เราเจอกันเรามาเราซาเราอุโตโซนเฮ้ของพี่ชิกีโดนใจครับ
จะได้ดูซิว่าหนุ่มๆเขาโบ๊ะบ้าเก่งหรือเปล่า เออเอวเอวไปเอวไปเอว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  เร็ว เอวไปมองหน้าเอว เอวอย่างนี้
พร้อมกันนะพี่เอวนะเอวนะเอวอย่างเดียวนะ
เออเอวแรงแรง
อย่างอื่นไม่ต้องใช้เอวอย่างเดียว
อย่าเพิ่งเอวอย่างเดียว
เอวอย่างเดียว
เหมือนกับที่ใช้ในห้อง
ถูกต้อง อย่าลืมนะ
ถ้าเอวไม่ได้แสดงว่าไม่เป็น
ถูกต้องครับ
เด็กไม่มีแล้วนะฮะ
ถูกต้องครับ
ถ้าพร้อมแล้วไป
โอปากกับซ่า
เออเร็วอีกที เออมองหน้ามองหน้ามองหน้าลงเออลงลงมองเร็วเร็ว เออ ขอบคุณฮะ
Lady.